สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาสอบวิชาวิทยาการคำนวณกันค่ะนักเรียน ข้อสอบครูเอนะคะมี 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน เพราะว่าเป็นเรื่องที่ครูเอสอนไปหมดแล้วค่ะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ครูเอจะบอกวิธีการนะคะครูเอจะเป็นนี่คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปในการอ่านข้อสอบให้นักเรียนนะคะ พอนักเรียนนะคะ ดูคลิปนี้เสร็จนะคะ นักเรียนก็ไปทำข้อสอบนะคะ ซึ่งครูเอจะส่งไปในลิงก์นะคะ ในของห้องเรียนของนักเรียน แล้วก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ทำข้อสอบค่ะ ระหว่างนี้นักเรียนดูคลิปนะคะ นักเรียนเห็นได้ยินครูเออ่านโจทย์นะคะอาจจะจดคำตอบไว้นะคะ 1-10 ไว้นะคะ เพื่อเตรียมไปสอบนะคะ ใน แบบทดสอบที่อยู่ในลิงก์ของ Google Form นะคะ นักเรียนก็จะได้ทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วค่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่ชัวร์จะอ่านข้อสอบนะคะ อีกหลายๆรอบก็ได้นะคะ เพราะว่าคะแนนทุกคะแนนนะคะ มีความหมายนะคะ ตอนนี้พร้อมหรือยังติ๊บหยิบปากกา ดินสอมารอหรือยังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะนักเรียน ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหา ข้อใดไม่ใช่เหตุผลนะคะ ที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหากอไก่ แก้ปัญหาอย่างถูกต้องแม่นยำขอไข่ แก้ปัญหาได้สะดวกรวดเร็วคอควายเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหางองูลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาค่ะ ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดนะคะและอ่านหรือว่ากดย้อนนะคะ ไปดูไปฟังอีกครั้งหนึ่งได้นะคะไปข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ปองกุลประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลม แต่ไม่สามารถหากระดาษแก้วได้ ปองกุลจึงนำกระดาษชนิดอื่นมาประดิษฐ์แทน การปฏิบัติของปองกุลเป็นการแก้ปัญหาในขั้นตอนใดคะกอไก่ระบุปัญหา ขอไข่รวบรวมข้อมูล คอควายวางแผนแก้ปัญหา และงองูลงมือแก้ปัญหาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนพิจารณานะคะสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะ วันนี้ฝนตกมีน้ำท่วมถนน แม้ฝนหยุดตกนานแล้วน้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์สงสัยว่าเพราะเหตุใดน้ำยังคงท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันตามท่อระบายน้ำเต็มไปหมด ถ้านักเรียนเป็นชานนท์นักเรียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ กอไก่ รณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการทิ้งขยะให้ถูกที่ขอไข่เพิ่มท่อระบายน้ำให้มากขึ้นคอควายทำถนนให้สูงขึ้นกว่าเดิม งองูเก็บขยะที่ถนนทุกวันค่ะ ถ้าไม่ทันนักเรียนย้อนกลับดูนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ถ้าต้องการเขียนโปรแกรมสำหรับปลูกต้นไม้ แต่ผลลัพธ์ไม่ถูกต้องตามที่ต้องการ ข้อผิดพลาดนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียนกอไก่บั๊กขอไข่ลูปคอควายดีบั๊กงองูโปรแกรมค่ะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียน ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับคำสั่งในโปรแกรมเดินไปหาดอกทานตะวันนะคะนักเรียน นักเรียนดูรูปนะคะดูรูปด้วยนะคะนักเรียน รูปนะคะนี่คือซอมบี้นะคะเดินไปหาดอกทานตะวันนะคะ กอไก่ซอมบี้เดินไปข้างหน้า3ครั้งขอไข่ซอมบี้เดินไปข้างหน้า5ครั้งคอควายซอมบี้เดินไปข้างหน้า5ครั้งและ หันขวา2ครั้ง งองูซอมบี้เดินไปข้างหน้า6ครั้งและหันขวา2ครั้งค่ะ ดูจากรูปนะคะดูจากรูปเป็นหลักนะคะนักเรียน นี่นะคะซอมบี้เดินไปหาดอกทานตะวันนะคะนักเรียนนี่ดอกทานตะวันตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่6ค่ะนักเรียนจากภาพคำสั่งโปรแกรมสามารถเขียนคำสั่งแบบวนซ้ำได้ตามข้อใดแบบวนซ้ำนะคะก็คือการทำคำสั่งเดิมนะคะซ้ำๆจนกว่าที่เงื่อนไขเป็นจริงนะคะถึงจะออกจากโปรแกรมนะคะนักเรียนดูรูปค่ะรูปคือรูปเดิมนะคะที่ซอมบี้นะคะเดินไปหาดอกทานตะวันนะคะแต่เราจะใช้คำสั่งแบบวนซ้ำค่ะกอไก่นะคะนักเรียนค่ะตรงนี้นะคะเมื่อเรียกใช้งานทำซ้ำ5ครั้งแล้วไปข้างหน้าค่ะขอไข่เมื่อเรียกใช้งานนะคะทำซ้ำ4ครั้งนะคะแล้วก็หันขวาค่ะคอควายนะคะเมื่อเรียกใช้งานทำซ้ำ4ครั้งนะคะแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วหันซ้ายค่ะข้ององูสุดท้ายค่ะเมื่อเรียกใช้งานทำซ้ำ4ครั้งนะคะแล้วโดยการไปข้างหน้า4ครั้งค่ะ ทำได้ไหมคะ ทำไม่ทันนะคะนักเรียนก็สามารถย้อนได้นะคะนักเรียนต่อไปค่ะข้อที่7ค่ะโอ้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนการบริการทางอินเทอร์เน็ตหมายถึงข้อใด การบริการทางอินเทอร์เน็ตหมายถึงข้อใดกอไก่ค่ะรถไฟไทยขอไข่ขนส่งมวลชนคอควาย World Wide Web และงองูไปรษณีย์ไทยค่ะ ต่อไปค่ะใกล้จะเสร็จแล้วข้อ8แล้วค่ะนักเรียนการต้องการค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงานในหัวข้อแรงโน้มถ่วงการจะต้องใส่ keyword อย่างไร keyword คืออะไรคะ keyword ก็คือคำที่เราใช้ในการค้นหาค่ะนักเรียนโอ้แอบใบ้อีกแล้ว กอไก่แรงดึงดูดค่ะขอไข่แรงโน้มถ่วงค่ะคอควายโลกและดวงจันทร์ค่ะและงองูการถ่วงน้ำหนักค่ะ ต่อไปค่ะข้อ9ค่ะบุคคลใดเลือกใช้ข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ค่ะในอินเทอร์เน็ต เชื่อถือไม่ได้นะคะในอินเทอร์เน็ตค่ะกอไก่แก้วเลือกใช้ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือขอไข่กิ่งแก้วใช้ข้อมูลจากเว็บไซต์ของกระทรวงต่างๆคอควาย กล้าเลือกใช้ข้อมูลจากวันที่เผยแพร่ล่าสุดเท่านั้นงองู กล้วยเลือกใช้ข้อมูลจากโพลสำรวจใน Facebook ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อมูลแบบใดในอินเทอร์เน็ตที่มีความน่าเชื่อถือกอไก่ข้อมูลที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนขอไข่ข้อมูลที่ถูกเผยแพร่เมื่อนานมาแล้วคอควายข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงงองูข้อมูลที่ส่งต่อกันมาผ่านชุมชนออนไลน์ เสร็จแล้วค่ะนักเรียน10ข้อ ถ้านักเรียนนะคะไม่ทันข้อไหนนะคะนักเรียนก็สามารถกอกลับไปดูนะคะนักเรียนนะคะถ้าใครทำแล้วแล้วก็มีจดคำตอบไปแล้วนะคะนักเรียน ไปทำนะคะแบบทดสอบใน Google Form นะคะจะมีลิงก์นะคะในใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ลิงก์ที่ส่งไปในห้องเรียนไลน์ของนักเรียนนะคะ ขอนักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบค่ะและอย่าลืมส่งการบ้านครูเอ๋ด้วยนะคะจะได้มีคะแนนเก็บเยอะๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ